สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ใจดีทุกคนทุกท่านนะครับ ครับ ตอนแรงๆนี่นะครับลุงหว่างก็จะมาแกงปลานะครับ แกงปลาที่หามาตอนเย็นนี้นะครับ ก็อาบน้ำทำอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมาแกงปลากันต่อเลยนะครับ ลุงหว่างตั้งหม้อไว้อยู่นะครับ นะครับ เดี๋ยวลุงหว่างเอาพริกเอา มะเขือ มาลงก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยเอาปลาลงนะครับ ให้มะเขือเปื่อยก่อน นี่นะครับวันนี้พริกกับมะเขือนะครับ เดี๋ยวลุงหว่างก็จะเอาไปใส่หม้อก่อนนะครับ ไฟไปด้วยอากาศหนาวหนาว นะครับลุงหว่างก็ตั้งหม้อน้ำร้อนด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวเอาปลามาใส่นะครับ บรรยากาศหนาวเย็นนะครับลุงหว่างก็เป็นหวัดเป็นไอซะแล้วนะครับ เพราะว่าอากาศมันเริ่มหนาวขึ้นทุกวันทุกวันเลยนะครับ หนาวมากนะครับ เดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวลุงหว่างเอาปลามาใส่นะครับ นี่นะครับ มีมีหอยมีปลาด้วยนะครับ เดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับ หอยก็ตัวใหญ่ๆอยู่นะครับผมนะ อาจจะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับปลาอยู่ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวเราเอาไปใส่กันเลยนะครับ เดี๋ยวสุกแล้วก็จะกินข้าว กันต่อนะครับ เหลือ หอยยังจับหมดเลย หอยยังจับยังอยู่เลย ออกไม่หมด
ทำอะไรกินพ่อ
เอาให้แกงปลาแกงหอย เอา เอาเอาช้อนมาให้พ่อหน่อยนะ เอามาคนหน่อย ปลาแกงหอย
ไหนอะโบงใหญ่
พ่อวางไว้ตรงนั้นนะ เห็นปะ
อันนี้นะ
เออไม่ ทัพพีแหละเออนั่นแหละ
กุย ช้อนไอ้วงกลมวงกลมวันนั้นเด้
วงกลมหาไม่เจอ
กุย
สงสัยคุณย่าเอาไปบ้าน เอาคนให้พ่อหน่อย คนเลย
จะมีควันขโมง อุ้ยมีหอยด้วยเหรอ
ไม่มี
ปลาอะไรนี่
ปลาตะเพียน
อ๋อ
เอาเลย
หอยอะไรอ่ะ
หอย หอยเชอรี่หอยนั่น
พูดถึงหอย
ถือหน่อยเดี๋ยวพ่อไปเอาปลาร้ามาใส่
พูดถึงหอยแล้วก็อยากกิน
เฮ้ยเดี๋ยวได้กินสุกก่อน
หอยจูบ
หอย ไม่ได้หอยจู
อยากกินเฉยๆ
เป็นหอยเชอรี่
นี่พ่อหาปลามาเหรอ
ใช่
อุ้ยหมานอยู่นะ
หมา
ตกเอาหรือว่า หรือว่าซ่อน
พ่อเอา พ่อนั่นเอา ป้างเหเอา
วางเลยเนาะ
ตัวไหนอร่อยเนาะ
อร่อยเหมือนกัน
อันนี้อร่อยไหม
อร่อย มันก็เหมือนกันนั่นแหละ
หรือว่าสีแดงมันอร่อยแต่ว่าอันนี้มัน ขมๆนะ
อ๋อมันมีสองสีเหรอ
มีสีแดงใช่
สีฟ้า
โอ้โหเขาบอกว่า เขาบอกว่ามัน ฟดเค็มนะจางฟดกลางนะเค็ม
อือฮึ
ไว้ก่อน
แล้วค่อยมาดูใหม่
เดี๋ยว เดี๋ยวให้มันฟดก่อนเดี๋ยวพ่อจะ พ่อจะไปเอาดูผักหวานก่อนแป๊บนึง
ไปด้วย
น้องตองเฝ้าตรงนี้ดิ
ไม่เอา
ตรงนี้เดี๋ยว
ไม่เอาไปนู่น
เออเอาช้อนวางไว้
ตรงไหน
ตรงนี้ก็ได้นี่วางไว้นี่ได้
เอ๊ะ
มันไม่ร้อนนะ
ไม่ร้อนหรอก
มันจะร้อน
ตรงนี้
วางไว้นี่ก่อน เดี๋ยวมาดูผักหวานก่อนแป๊บหนึ่ง มันจะมีไหม
เดี๋ยวส่องไป
ให้ เอฟซีเฝ้าหม้อ
เดี๋ยวส่องไปทางไกล
เฝ้าหม้อแกงปลา
จะใส่ถุง เดี๋ยวส่องไปทางไกล
โอ้ยแก่หมดแล้ว แต่ถ้ามันอ่อนมันจะเขียวๆแบบของพ่อ
เอ้า อ
วันืนั้นมันนั้นไม่เขียวแล้วมันจะเหลือง
ม อ่ะหนูขอใส่ มีแค่เนี้ย
อืม
น้อยไป
ก็ใส่ได้ มันเป็นผัก
ขอโทษที่ไม่เคยได้รัก ขอโทษที่ไม่ได้รักต้องเซ อ๋อ
อากาศหนาวเย็นนะฟิงไฟตรงนั้นอุ่น
อุ่นจนร้อน
ไปหาฟืน ไปโทรมานะ
ไม่รู้ นั่นนั่นนี่
นะครับไปดูใกล้ๆกันก่อนนะครับบัดนี้นะครับจะสุกแล้วล่ะ ดูใกล้ๆก่อนนะครับ โอ้ยคุณนะ มาใกล้ไฟแล้วอบอุ่นมากเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ยกล้องก็ นะครับดูกันก่อนนะครับ เฮ้ยกล้อง <laughs> ปึ๊บหัวหน้าฟดบุบบุบแล้วฟดบุบบุบแล้วนะครับหัวหน้า โอ้ย น่ากินจังเลยนะครับ เป็นตะเพชรแท้ น้ำแดงชั้นล่านอยู่นะครับ นะครับเดี๋ยวลุงหว่างเอาออกก่อนนะครับเอาไปกินข้าวกันนะครับ